สวัสดีค่ะ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ หมอปลายพรายกระซิบ สื่อสารยมบาล ช่วงโควิดท่านได้บอกล่วงหน้าอยู่แล้ว มีองค์เทพเปิดกรงปล่อยนกสีดำออกมา หลังจากนั้นประมาณสามปี โรคนี้เกิดรุนแรง แล้วที่บอกเรื่องค้างคาว ทำให้ตกใจว่ามาจากตรงนี้หรือเปล่าก็น่ากลัว ตอนนั้นท่านบอกว่าวิถีชีวิตคนจะเปลี่ยนไป ใส่หน้ากาก ล้างมือ ที่เราทำกันมาถึงจุดนี้แล้ว แต่ตอนนี้ท่านเตือนอย่างอื่นอีกว่าต้องทำอะไร ถามว่าท่านเตือนอะไร หมอปลาย บอกว่าการใช้ชีวิตไม่ได้แย่ไปกว่าเดิม เพราะตอนนี้แย่อยู่แล้ว หลังจากนี้คนต้องพึ่งพิงสารเคมีมากขึ้น ทั้งยา วัคซีน ดี เอ็น เอ เริ่มเปลี่ยน อาจมีผลต่อสมองมากขึ้น โรคนี้จะมาร่วมกับโรคประจำตัวของเรา เช่น มะเร็ง โรคทางสมอง เลือด รักษายาก ต้องรอวัคซีนรุ่นต่อไปอีก ถามว่าโควิดจะอยู่อีกนานแค่ไหน หมอปลาย บอกว่าอีกสักพักใหญ่ แต่เราอาจไม่ได้เรียกเขาว่าโควิด อาจมีอย่างอื่นอีกก็ได้ ถามว่าสถานการณ์จะลงมาไหม หมอปลาย กล่าวว่า ขึ้นกับระบบการจัดการ เพราะประชาชนช่วยกันหมดแล้ว เราป้องกันตัวเองกันเต็มที่ จนไม่รู้จะป้องกันกันยังไงแล้ว หน่วยงานรัฐบาลต้องช่วยประชาชนแล้ว ถ้าไม่เปลี่ยน ถ้าไม่แก้เครียด ต้องเปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยน ไม่รอด หมอปลายยังเผยเรื่องราวตามความเชื่อ กับการถูกบังคับให้มีโอกาสได้ไปทัวร์นรก นรกมีจริง ใครทำชั่ว ทำไม่ดี จะได้รับบทลงโทษตามการกระทำของแต่ละคน เมื่อถามว่าสถานการณ์ตอนนี้พีคหรือยัง หมอปลายบอกว่า ยังไม่ถึงจุดพีค ยังไม่ถึงเพดาน จำนวนที่สุดขึ้นได้อีก ถึงวันนั้นช็อกเลย ว่าเราจะทำยังไง เราจะผ่านมันไปได้อย่างไร หมอปลาย ยังไงผ่านได้อยู่แล้วค่ะ มนุษย์เราเก่งมาก เพียงแต่สิ่งที่ปลายกลัวมากๆเลย คือโรคนี้ไปผสมกับเชื้อพิษสุนัขบ้า คือถ้ากันได้นะคะ มันจะไม่หนักกว่านี้แล้ว เราจะผ่านได้อย่างเร็วมาก แต่ว่าตัวนี้ปลายไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดภายในสามหรือห้าปี แต่ถ้ามันเกิดหนักสุดๆ นอกจากฉีดวัคซีนตามข่าวแล้ว อยากให้ทุกคนอดทน อยากให้กลับมาศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอีกนิดนึง ว่าสิ่งที่ท่านสอนมา ถึงเวลาที่เราต้องเอาออกมาใช้ ในเรื่องของการอดทนและไม่ประมาท คนที่จะรอดในช่วงนี้ ในโรคที่เป็นวิกฤตกลียุค คือการที่เราจะเพิ่มบุญให้กับตัวเราเอง การเพิ่มบุญบางทีอาจฟังดูงมงาย แต่มันก็ยังมีความหวัง แล้วมันก็สามารถช่วยได้ คนที่โดนผลกระทบหนักๆในช่วงนี้คือ คนที่ใช้บุญมาหมดแล้ว เป็นผลของเจ้ากรรมนายเวรส่วนใหญ่ แต่คนที่ยังรอด ยังอยู่คือคนที่มีบุญมาคอยอุ้ม ในช่วงที่ต้องการปาฏิหาริย์ อยากให้ทุกคนหันกลับมา ดูแลในเรื่องของการเพิ่มบุญของตัวเอง เวลาที่กักตัว เราสามารถสวดมนต์ได้ ปลายแนะนำเลย สวดบทพาหุงมหากา บทชินบัญชร บทยอดพระกัน และบทพระธรรมจักร ทั้งสี่บทนี้สามารถกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตัวเอง ทำให้อะไรที่มันคอยฉุดเราตลอดเวลา มันลอยขึ้นมาได้บ้าง ช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของโควิด สิบเก้า ระบาดนี้คืออะไร หมอปลายตอบ อยากให้ทุกคนมองแบบนี้ก่อนนะคะว่า คำว่าแย่ที่สุดขึ้นอยู่กับการจัดการด้วย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวง หรือขึ้นอยู่กับสิ่งที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ คือโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าไม่มีการจัดการที่ดี มันก็จะไม่มีวันดีขึ้น อันนี้ต้องเข้าใจในส่วนนี้ก่อนใช่ไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่ปลายเห็นนะคะ ตอนนี้คือมันค่อนข้างหนัก แต่ว่ามันจะหนักกว่านี้ ถ้าคือช่วงเดือนกันยายน ตุลาคม มันควรจะมีการเปลี่ยนแปลง บริหารจัดการคน ซึ่งถ้าการเปลี่ยนแปลงตัวนี้มันไม่เกิดขึ้น ช่วงนี้คนไทยจะเจอภาวะที่หนักที่สุดสำหรับโรคโควิด จะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ แล้วก็อาจจะยืดไปถึงเดือนมีนาคมอีกทีหนึ่ง แต่หลังจากนั้นจะเป็นอะไรที่ควบคุมได้แล้ว ไม่หนักเท่าปัจจุบัน เริ่มฤดูกาลเปิดประตูนรก ตำนานร้อยปี ตรงเป๊ะ ขนลุกโรคระบาด วันพีคสุดเบาลงเมื่อไหร่ หลังหมอบีเปิดตำนานโรคระบาด ทำนายร้อยปีตรงกันพอดี หมอบีทูตสื่อวิญญาณ เปิดเผยในรายการแฉ เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกี่ยวกับตำนานโรคระบาด ณ ตำหนักที่กรุงเทพ มีเจ้านายท่านหนึ่ง ย้ายมาอยู่ชั่วคราว วันที่ย้ายมา ตำหนักเล็กๆริมน้ำ ที่วันนี้ก็ยังอยู่ ถูกย้ายมาทั้งตำหนักมาตั้งไว้แล้วรีโนเวทใหม่ วันที่ท่านมาอยู่จริงจัง วันที่ถูกระบุไว้เป๊ะมาก ตามตำนานทราบกันว่าท่านจะมีเทวดาหรือผีคอยปกปักรักษาอยู่ เทวดาหรือผีตนนั้นก็มาบอกว่าอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้า ซึ่งตรงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเกิดโรคระบาดทั้งโลกเยอะทุกที่ และจะพีคไปมากๆ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่เป็นวันเดียวกับที่ท่านต้องไปอยู่ วังนั้น ตอนนั้น หนึ่งร้อยปีบวกหนึ่ง ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหา เริ่มพีค และจะพีคไปเรื่อยๆ จนถึงอีกวันที่ท่านได้ไปอยู่จริงจัง คือ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาว่าอย่างนั้น ผมไม่ได้เป็นคนทำนายเอง มันตรงทุกอย่าง ยี่สิบสอง สิงหา เป็นวันศาสตร์จีน สองวันที่ผ่านมา ใครเป็นคนจีน จะรู้ เริ่มฤดูการเปิดประตูนรก เริ่มทำบุญให้กับคนตาย ยาวไปเรื่อยๆ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหา จะเต็มสตรีม พลิกไปเรื่อยๆ จากนั้นตามตำนานบอกว่า วันที่ แปด เมษายน หกห้า จะเริ่มเห็นทางสว่าง ตามตำรา ตำนานเขียนว่า เหมือนจะมีเทวดาองค์ใหม่มาโปรด ผมตีความแบบผมเองว่า เทวดาน่าจะเป็นเรื่องของวัคซีน สิ่งที่หมอบีพูดถึงอาจเป็นท้าวหิรัญพนาสูร หลายคนคงรู้เรื่องราวของดงพญาเย็น ครั้งหนึ่ง รัชกาลที่หก เคยเสด็จดงพญาเย็น ท้าวหิรัญพนาสูร อยู่ที่ดงพญาเย็น มาเข้าเฝ้า ขอปกปักรักษาพระองค์ท่าน จากนั้นก็ตามมา ทุกวันนี้ ท้าวหิรัญพนาสูร อยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ถามหมอบีว่าตามตำนาน โรคระบาดจะสิ้นสุดเมษาปีหน้าเลยเหรอ หมอบีกล่าวว่า ในตำนานใช้คำว่าจะมีเทวดาองค์ใหม่ มาทำให้ทุกอย่างค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆเริ่มดีขึ้น เมื่อถามว่าแล้วช่วงสิงหาก่อนถึงเมษาปีหน้าจะเป็นอย่างไร หมอบีกล่าวว่าตามตำนานไม่ได้เขียน เขียนแค่ว่าจะเริ่มพีคตั้งแต่สิงหาเป็นต้นไป